แจ้งข่าวดีกลุ่มเปราะบางเตรียมเฮกันได้เลยนะครับ 9 ธันวาคม 64 นี้เตรียมรับเงินเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดได้เลยครับสวัสดีครับพบกับบารมีคนจนเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่องบารมีคนจนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีพ่อแม่พี่น้องหลากหลายคนสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับว่าในส่วนของเด็กแรกเกิดผู้พิการผู้สูงอายุนั้นจะเข้าวันไหนในเดือนธันวาคมนะครับซึ่งบารมีก็ดูปฏิทินแล้วนะก็จะได้ในวันที่ 9 ธันวาคม 64 นะครับก็เราไปดูกันนะครับว่ากลุ่มไหนจะได้รับเท่าไหร่กันบ้างแต่ก่อนไปรับชมกันเนี่ยบารมีขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะครับหลายๆคนนะครับ กำลัง ประสบปัญหาเกี่ยวกับความหนาวอยู่ตอนนี้พี่น้องทุกท่านครับ ทุกพื้นที่ก็ล้วนแล้วแต่กำลังจะหนาวอยู่พี่น้องครับถ้ายังไงเนี่ยอยากให้พี่น้องบารมีอยากให้พี่น้องนะช่วยดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดี เพราะว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการมีสุขภาพที่ดีนะครับ เพราะว่าคนข้างหลังหรือว่าคนรอบข้างของเราจะได้สบายใจด้วยคิดดูนะถ้าเราป่วย เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาสุขภาพและดูแลสุขภาพให้ดีนะครับเอาละมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับวันที่ 9 ธันวาคม 64 ก็จะได้ทั้งหมด ก็กลุ่มเปราะบางนะครับและ 3 กลุ่มเลยก็คือ 1 เด็กแรกเกิด จากทางรัฐบาลนั่นเองนะครับคนละ600 บาทครับ ซึ่งก็จะได้ทั้งคนตกเบิกย้อนหลังคนที่เพิ่งลงทะเบียนนะครับทีนี้เนี่ยก็จะได้รับเดือนละ600 บาทตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6 ปีครับต่อมานะครับก็คือจะเป็นในส่วนของกลุ่มคนพิการนะครับก็จะได้รับคนละ800 บาทเข้าบัญชีนะครับสามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้เลย3นะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุนี้ก็จะได้ทุกเดือนนะครับก็คือจะได้ตามขั้นบันไดครับ600 ถึง 1,000 บาทนะครับ อ่ะก็ทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้แล้วนะสำหรับพี่น้องคนไหนที่ถามบารมีกันเข้ามาว่าจะได้รับวันที่เท่าไหร่ในเดือนนี้แต่ว่าวันที่ 10 นั้นเนี่ยจะเป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับเป็นวันหยุดอาจจะ ก็อาจจะเป็นเลื่อนมาเป็นวันที่ 9 ที่จะได้รับเงินนะครับอันนี้ก็จะต้องเตรียมรับเงินกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับพี่น้องท่านไหนที่อยากทราบข่าวสารข้อมูลในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยมาบอกบารมีด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวบารมีจะไปเสาะแสวงหาจากข้อมูลรัฐบาลและมาทำเป็นคลิปตอบคำถามให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแบบนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขออนุญาตจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก่อนจากลากันนั้นครับพี่น้องบารมีเหมือนเดิมเช่นเคยครับบารมีก็อยากอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพดีแข็งแรงเจริญทั้งเงินเจริญทั้งทอง บารมีชีวิตสดใส หัวใจเบิกบานบารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าปวงประชาชนคนจนคนไทยผู้ยิ่งใหญ่ขอตัวจากลาเอาไว้แต่เพียงเท่านี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ